วันนี้นะครับก็มีตัวละครใหม่มานะครับ พบกับสุดยอดตัวละครสายล้มละลายชาละวันนะครับนะ หน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เฉยๆนะครับนะ ส่วน skill ของมันเนี่ยนะครับ ผมไม่พูดแล้วกัน ให้ดูรูปเอาเองนะครับนะ สวัสดีครับ ทุกคน ก็ตามที่ผมพูดไปนะครับ วันนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่มานะครับ เป็นตัวชาละวันนะ เป็นตัวที่ชนะการประกวดนะครับนะ fan art นะครับแล้วได้ทำเป็นตัวละครนะ พูดตามตรงว่าผมหวังไว้เยอะว่า skill ของมันจะเก่งนะครับ แต่ skill ของมันเนี่ยก็ตามรูปที่ผมให้ดูนะครับ น่าจะเดากันได้ว่า skill เป็นยังไงนะครับนะ แต่ผมจะมาพูดอีกทีแล้วกันว่า skill เป็นยังไงนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ ตัวชาละวันนะครับ skill แรกของมันเนี่ยคือแปลนยานนะครับ แปลนยานอวกาศเลยเป๊ะๆนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ เมื่อเราสร้าง landmark หรือว่าตก landmark เนี่ยนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดงานโอลิมปิกนะครับ ในพื้นที่ของฉันนะ แล้วก็จะดูดสี่ช่องหน้าหลังนะครับ แล้วก็มีโอกาสเจาะ orb ป้องกันเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เจาะเกาะเนี่ยเจาะแค่ orb นะครับ ไม่ได้เจาะหมวกป้องกันนะนะครับ ก็นี่แหละคือ skill ของมันนะครับ ซึ่งไม่ต่างกับตัว G-Call หรือเฟเลยนะครับ คือ skill ของตัวมันอ่ะ ไม่มีอะไรใหม่เลยครับ เป็น skill เก่าๆมายำอ่ะ ผมค่อนข้างผิดหวังนะครับ ตอนแรกผมกะว่าเอออาจจะมี skill เกี่ยวกับการเปิดน้ำหรือเปล่า เพราะเป็นตัวชาละวันนะครับ มันเป็นจระเข้นะ เออ คือหวังไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็นะ ผิดหวังอีกแล้วนะครับ ถ้าเราปิดตัวชาละวันภายในวันนี้เนี่ยนะครับ จะได้รับ ห้าร้อย เพชรเลยนะ มันคุ้มเหรอ ห้าร้อย ถามจริง แล้วก็จะมีแผนที่ใหม่มานะเห็นไหมครับ แผนที่ Debuff Master นะครับ เปิดวันนี้ถึงเดือนธันวาเลยนะครับนะ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ภารกิจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแหวนป้องกันฮาโลวีนเนี่ยเวอร์ชันทดลองเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เรามาดูนี่กันนะครับว่าใช้อะไรแลกบ้างนะครับ ตัวใหม่นะ ใช้ A บวกสองชิ้นนะครับ อย่างละสองชิ้นทั้งคู่นะ แล้วก็ใช้ S สองใบนะครับ การ์ด S เนี่ยต้องเอา A หนึ่ง สอง สาม อย่างละสามใบมาแลกนะครับ A บวกอันนี้นะครับ เป็นสร้อยคอเนี่ย เอาไปแลกแพ็กการ์ดได้นะครับนะ ก็อย่าแลกเลยนะครับ ส่วนกางเกงเนี่ย A บวกกางเกงเนี่ยนะครับ ก็เอาไปแลกอัญมณีได้นะครับ เรามาดูภารกิจกันนะครับ ต้องไปรับที่จดหมายนะนะครับ แล้วภารกิจจะขึ้นนะ ก็ เฉยๆนะครับ มันให้แหวนมาเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าความสามารถเป็นยังไงนะ อยากรู้มากเลยครับ ส่วน buff ของตัวชาละวันเนี่ยนะครับ จะเป็นหมวกนินจานะครับ ที่อัปเกรดขึ้นมานิดนึง เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าไปสนใจนะ แล้วก็จะมีเทศกาลลอยกระทงนะครับนะ เป็น login ยี่สิบแปด วันนะครับ แต่แจกเพชรไม่ค่อยเยอะเลยนะ แล้วก็เชิญเพื่อนอีกแล้วนะครับ อีกแล้วนะ อันนี้เป็นรหัสของผมนะครับ ถ้าใครแบบว่างนะก็ใส่ให้ผมได้นะครับ ไม่รู้จะใส่ให้ใครนะครับนะ แล้วก็จะมีอีเวนต์การเล่นนะครับ เฉพาะแผนที่ arena นะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้แหละนะครับ ถามว่าผมเปิดไหม ไม่เปิดแน่นอนนะครับนะ แต่ว่าผมมีของดอนอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับนะ เผื่อได้ตัวละครมาเล่นเลยนะครับ แต่ได้มาจริงๆก็ไม่ได้ดีใจมากนะครับ ผมได้สร้อยคอนะ แสดงว่ากางเกงหายากเหรอ กางเกงอาจจะหายากนะเนี่ย รองเท้าหนึ่งครับ รองเท้าหนึ่งหาง่ายนะครับ แสดงว่าหายากคือสามนะครับ อันนี้เป็นของดองจากอีเวนต์ก่อนนู่นนะครับ ตัวเสือดำนะครับ มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับ เพราะผมก็เล่นมันแค่วันเดียวนั่นแหละนะครับ เอ สาม หายไปไหน ของดองจะหมดแล้วนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งใบนะครับ มันใช้ตั้งสามใบนะ ใช้เยอะนะครับ แล้วก็มีรวมการ์ดนะครับนะ มีลุ้นการ์ด S นะครับ แล้วก็ตัวละครนะ แต่ตัวละครเนี่ยไม่ค่อยว้าวนะนะครับ ช่างมันเถอะนะ คือพูดตามตรงเลยนะว่าที่ผมหายไปเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยโผล่มาเนี่ย เพราะว่าผมเบื่อเกมนี้แล้วนะครับ คือมันกักของเกินไปอ่ะนะครับ ของดีๆเนี่ยผมแบบปักธงรอนานแล้วนะ นี่รอจนรากงอกแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆอย่างอ่ะมันยังไม่เข้าสักทีอ่ะตัวชิเอลอย่างเงี้ยนะครับ ไปดองมันทำไมอ่ะมันเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย คือตอนนี้มันกากแล้วครับ ต่อให้มันมาตอนนี้ก็เล่นยากนะครับ ไม่ได้ว้าวอะไรอย่างที่คิดนะ ไม่รู้ทำไมไม่มาสักทีนะครับ รองเท้านินจาที่ทำให้หลายๆตัวเล่นได้ก็ไม่มาสักทีนะครับแปลนมุมพิเศษก็ไม่มาสักทีนะครับ ไม่รู้ว่ารออะไรนะ คือผมเบื่อการเล่นเดิมๆอ่ะนะครับ มันก็มีไม่กี่ตัวที่เล่นกันอ่ะนะ เนี่ย ผมก็มีนะครับ มีหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมยกเว้นมูฮุนนะนะครับ ผมก็มีหมดแล้วอ่ะ มันก็เล่นวนไปเบื่อๆนะครับ แค่คิดก็เบื่อแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปแวบดูเซิร์ฟไต้หวันกันครับ มาเทียบกันนะ เนี่ยมาดูของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ที่นำเราไม่ได้ไกลมากอะเรื่องเวอร์ชั่นของ patch อะนะครับ แต่ดูนะ เลน ชีเอล นะครับ เนมิออนนะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะ ลูลูเบลนะครับ ตัวเก่งมารัวๆ เซิร์ฟเรารออะไรอยู่เนี่ย ถามจริง ดูจี้ครับ หมวกหุ่นไล่กา อันนี้มันก็คล้ายๆกับแปลนยานอวกาศนะครับ รองเท้านินจานะครับ คือแบบอะไรอ่ะ ทำไมเซิร์ฟเราจะไม่มีสักทีอ่ะนะครับ มันจะได้มีตัวหลากหลายหน่อยอ่ะนะ เล่นแต่ตัวเดิมๆวนไปวนมานะครับ ก็อยากให้ทางเกมเนี่ยเอาของใหม่ๆมาไวๆนะครับ พวก skill ยำยำเลหลังทั้งหลายเนี่ยพักไว้ก่อนก็ดีนะครับนะ ก็จะบ่นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายทุกคนนะ